สวัสดีครับ มาพบกันกับสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นถุงนอนที่ผมเลือกแล้วจากคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็ร้านค้าที่ค่อนข้างขายดี จริงๆมีอยู่หลายรุ่นนะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้มา ปรากฏว่าหลังจากใช้งานมารู้สึกชอบครับ อยากจะเอามาแนะนำแล้วก็รีวิวไว้ให้นะครับ เผื่อใครที่สนใจถุงนอนเอาไว้ออกเดินทาง เอาไว้ไปพักตามโรงแรมก็ได้ หรือจะไปรีสอร์ทก็ได้ หน้าหนาวหน้าร้อนได้หมดครับ มันสะดวกดี ออกแบบมาได้ค่อนข้างถูกใจนะครับ มีถุงพลาสติกสำหรับใส่กระเป๋าอีกทีนึงเพื่อกันน้ำนะครับ เนี่ยเป็นกระเป๋า สำหรับตัวกระเป๋านะครับ มีโลโก้อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นผ้าร่มนี่นะครับ มี เอกสารอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าจีนหรือเปล่านะครับ ก็ค่อนข้างดูดี มีป้ายตรงนี้ด้วย จุดที่ผมชอบก็คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนหูหิ้วกรณีที่เราจะดึงออกมาจากกระเป๋านะครับ บริเวณกระเป๋าจะมีที่รัดให้ด้วย นี่นะครับ รัดแบบนี้ดึงออกมานะครับ หลังจากนั้นก็เปิดปากนิดนึง ดึงด้านในออกมา เนี่ยครับ มีด้านหลังด้วยดึง โอเคออกมาแล้วนะครับ ผมใช้มาแล้วหลายรอบแล้ว หลังจากที่ทดสอบแล้วมั่นใจแล้วค่อยเอามาบอกต่อนะครับ สำหรับตัวนี้ จะเป็นถุงนอนขนาดยาวนะครับ ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ผมกะเอานะ ก็ผมพอดีแหละ บริเวณที่เป็นซิปค่อนข้างออกแบบมาได้อย่างถูกใจ มีที่ปิดด้วย เนี่ยปิดซิปนะครับ เปิดออกมาจะเป็นซิปสองฝั่ง สามารถรูดซิปได้สองด้านนะครับ ด้านในก็ได้ หรือจะรูดด้านนอกก็ได้นะครับ ค่อนข้างสวย บริเวณซิปเนี่ยสันที่เป็นด้านบนขอบเนี่ยนะครับ จะมีลายแบบเนี้ยสวยดีจนสุดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณขอบก็จะเป็นซิป ซิปค่อนข้างฟันเล็กแล้วก็รูดง่ายไม่ค่อยปีนนะครับ ดูดีมากเลย ส่วนด้านในจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ลองอ่านดูนะ อันนี้เป็นความสามารถในการที่จะรับอุณหภูมิ นะครับ มีโลโก้ Naturehike ส่วนผมเนี่ย ผมก็ซื้อมาตามที่คอมเมนต์นั่นแหละนะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดี ตรงนี้ดูผ้านะครับ มี Naturehike อยู่ตรงนี้ด้วย ข้างในผ้านุ่มๆนะ นอนสบายมาก ด้านในอุ่นแล้วก็นุ่ม สามารถนอนบนพื้นได้เลยนะครับ เราสามารถปูพื้นแบบนี้แล้วก็นอนได้ เราสามารถนอนได้สองด้าน ถ้าเกิดต้องการความอุ่นแล้วก็นุ่มเนี่ย เราจะนอนด้านในตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการความเย็นนะครับ ให้กลับด้าน กลับด้านแบบนี้นะครับ นอนเลยนะ กลับด้านนี้ออกมา แล้วก็นอน แล้วแต่ชอบครับ จะนอนด้านไหน ลองดูความเนี้ยบของงานนะครับ จะมีลอนด้วย จะมีด้านล่างตรงนี้นะครับ บริเวณด้านล่างก็จะมีเอกสารมี เขียนคำเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ยาวนะ สามารถใช้งานได้ดีเลยแหละ นะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ จริงๆซิปมาถึงนี่เลยนะ เนื่องจากว่าเขาสามารถรูดซิปได้สุดเลย ก็กลายเป็นผ้าห่มได้ ผ้าห่มก็จะมีสองด้านนะครับ ด้านล่างคืออุ่น ด้านบนคือเย็นให้ความรู้สึกสองแบบนะ บริเวณนี้เขียนว่า ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว้าง เจ็ดสิบห้า เซนสำหรับตัวถุงนอนนะครับ ถ้าเกิดเอามาเป็นผ้าห่มนะครับ ก็จะยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ประมาณนี้ ค่อนข้างโอเคเลย ด้านบนก็จะเป็นโลโก้ Naturehike แบบนี้เนี่ยครับ สองฝั่งนะครับ ผมใช้ถุงนี้ก็นอนสบายๆ กรณีที่เราพื้นที่น้อยก็ใช้ถุงมาเสริมนะครับ มาดูความยาวเมื่อเทียบกับเตียง King Size นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเตียง King Size นะ ก็ ยาวมากนะครับ ขอบเท่ากัน นี่คือขอบเลย แล้วก็ มาดูในส่วนของด้านบนนะครับ เกือบสุด ก็พอดีเป็นผ้าห่มครับ ไม่สามารถคลุมหัวได้ กรณีที่คุณจะใช้เป็นผ้าห่ม ถ้าเกิดว่าคนตัวสูงเนี่ยก็จะ พอดีตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นคนตัวเตี้ยสบายมาก กรณีที่ต้องการจะใช้เป็นผ้าห่มนะครับ เทียบกับเตียง King Size ก็จะประมาณนี้ อันนี้เตียงหกฟุตนะครับ ตัวซิปจะแยกกันนะครับ สองฝั่ง แล้วค่อยมาสวมกันใหม่ ส่วนตัวนี้เป็นซิปบนล่างนอกในนะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ สามารถปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ปกติเราใช้แค่ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่า ตัวนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราก็ใช้ตัวนี้ สามารถใช้ได้สองแบบนะครับ กรณีที่คุณต้องการความเย็น คุณก็กลับเอาด้านนุ่มขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วคุณก็จะห่มผ้าแบบรู้สึกว่าเย็นบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบในลักษณะการออกแบบมาสองแบบแบบนี้เพื่อให้เลือกใช้งานได้นะครับ กรณีที่เราต้องการความรู้สึกสองแบบ บางที ถ้าเกิดหนาวก็ใช้ฝั่งนุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราร้อนก็กลับอีกด้านหนึ่ง มันเป็นอเนกประสงค์จริงๆนะครับ ค่อนข้างโอเค ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ชอบการออกแบบชอบการผจญภัย แล้วก็ต้องการสำรองผ้าห่มแบบนี้พกพาง่ายก็แนะนำเลยครับ ตัวนี้ ในกรณีที่เราไปพักตามรีสอร์ทหรือโรงแรม ถ้าเกิดว่าเตียงไม่ใหญ่มากแล้วก็มันลำบากนะครับ เราสามารถสร้างทางเลือกในการหาพื้นที่นอนได้เองนะครับ ถ้าเกิดเป็นถุงนอนไม่ว่าเราจะกลิ้งไปกลิ้งมา เราก็อยู่ในถุงนอนเป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งที่สะดวกสบายดี ด้วยความครบในการออกแบบของ Naturehike ตัวนี้นะครับ คุณสามารถสร้างทางเลือกในการนอนได้หลาย ๆ แบบตามชอบ ไม่ว่าจะเป็นที่รีสอร์ทโรงแรมหรือแม้แต่ในรถนะครับ เวลาไปเที่ยวอากาศหนาวๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาหรือไปดอย หรือแม้แต่ไปเที่ยวตามโรงแรมทั่วไปก็แล้วแต่ คุณสามารถเอาถุงนอนตัวนี้ ไปสร้างสรรค์ การนอนได้เต็มที่เพื่อความสะดวกสบายนะครับก็เอามาฝากไว้เท่านี้ในการใส่ซิปนะครับให้คุณจับรวบกันมาแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับแล้วใส่ด้านเล็กก่อน อ่านี่นะใส่สุดเลยนะครับค่อยๆสวมนะ แล้วก็ดึงไปให้สุดเลยดึงไปอีกนะครับ อ่าโอเคอันนี้ไม่สุด เนี่ยครับมันจะไม่ได้เนี่ยนะครับมันไม่ได้นะให้คุณเริ่มใหม่นะครับ ถ้าใส่คล่องแล้วก็จะไม่มีปัญหามันจะเท่ากันนะครับ ให้ดันไปสุดฝั่งนี้เลยแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ให้สุดเลยนะครับนี่นะ ให้เท่าๆกัน ฮึบ เราค่อยดึงนะครับ อ่าได้แล้ว ถ้าเกิดว่าสุดแล้วจะเป็นแบบเนี้ยนี่ครับดันให้เท่าๆกันจริงๆเราสามารถเปิดด้านนี้ออกก็ได้เนี่ยมันจะเป็นรูดฝั่งนี้ได้ด้วย นี่นะครับ ก็ไม่ต้องครับตรงนี้สุดแล้ว เราก็เลื่อนลง เลื่อนง่ายมากนี่นะครับ อ่าจริงๆตัดออกก็ได้นะพวกที่เป็นป้ายอะไรพวกเนี้ยนี่ครับสุดละ อ่านี่นะครับ โอเคเนี่ยครับเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับในการพับ อ่ากลับด้านไปแบบนี้นะ ให้แบบนี้ได้แบบนี้ แล้วคุณก็ม้วน ม้วนให้แน่นๆนะครับ กดให้แน่นๆเลยแล้วก็เลื่อนมาให้พอดีพอดี โอเค อ่านี่นะครับถ้าเกิดคุณม้วนแน่นๆคุณจะสามารถใส่ได้ง่ายมากๆ โอเคเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็รูด จากนั้นก็รูดตรงนี้ลง โอเคเรียบร้อยครับ Naturehike มาพร้อมกับถุงที่ค่อนข้างสวยดูด้านนอกเนี่ยงานละเอียดดี มียี่ห้ออยู่ตรงนี้ ด้านล่างมีหูหิ้วแต่ปกติก็แล้วแต่ชอบจะหิ้วด้านไหนก็ได้นะครับหิ้วด้านนี้ก็โอเค เนี่ยครับ จับตัวนี้ยัดลงหน่อย เสร็จแล้วโอเค เราสามารถที่จะจับหูหิ้วด้านนี้ก็ได้นะครับหิ้วแบบนี้ง่ายๆเลย ก็เอามาแนะนำให้ชมประมาณนี้นะครับรู้สึกชอบก็เลย อยากที่จะเอามาแบ่งปันในช่องไอทีประจำบ้านซึ่งมีทุกอย่างมีแมนนวลมีวิธีทำมีวิธีตั้งค่ามีสินค้าราคาถูกนะครับก็ สำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ